แต่เธอลูกทำงานโรงแรมได้เฮาเด้อ
เนี่ยใส่แล้วนะคะ
แหม่ก็
ทำงานทำงาน
ใส่ได้
ดีแล้ว
อยู่หันละ
4 อันแต่ธันวากินไป 1 อันนะคะ
ได้ อันนั้นจับมือ
โยได้10 กว่ามือพุ่นละ
ไปแล้ว
ซื้อปุ๋ยค่ะ
เดี๋ยวนะคะอันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไข่ยก
ซื้อปุ๋ยเขาละ โอ้ยอย่าเบาเสกเลย
หมดแล้วนี้ยังไม่หมดนี้ยังไม่หมดนะคะ
มีได้คือมีได้
กินเหมือนว่ารวดเร็วมากแต่มันไม่หมดค่ะ โอ้ยนี่ตัวเล็กกินเยอะกว่าเพื่อนยายให้กินเยอะ เนี่ยมีคนไม่ได้กินอยู่บางเดี๋ยวยายก็ไปทำให้ นี่น้องไพลีนให้เขากินด้วยเขาไม่ได้กิน ฝั่งนั้นคะได้กินคนเดียวน้องพลอยธันวาหนูโผล่หัวมาทำไม
มาถ่ายที่
เอ็ดเอ็ดเอ็ด
แม่ ยายผสมหัวอาหารให้
นี่คือ ยายกำลังทำหัวอาหาร
ตัวนี้ของวัวตัวเล็กตัวเล็ก
ของวัวตัวเล็ก
ตัวนั้นตัวใหญ่ สองอันนี่ของตัวเล็ก
ตัวเล็กอันนี้ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ของตัวใหญ่
พูดมาสิ
ลุ้นต่อไปไอซอนทอง
เอาหนูจับธันวา
ถ้านมมันตึงเต็มที่เมื่อไหร่ก็โอเค
คุณตาคุณตา เอาไหม
ลุ้นต่อไป วันนี้กินต้นกล้วยผสมลำนิดนึง ดูบั้นท้าย
ธันวา นี่นะคะ มันทำอะไรไม่รู้อันนี้สมมุตินะคะเป็นเพศหญิงยายคิดว่ามันเป็นเพศหญิงไอช้อนทอง แต่คิดว่ามันเป็นเพศชาย ยังจับธันวาได้อยู่
จับได้มันกำลังกินไงมันกิน หัวอาหาร ลุ้นวันพระใหญ่ อันนี้ลุ้นมันทอง